สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชิปเชื่อมโลกครับ วันนี้ชิปเชื่อมโลกต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยเรามีการประกวดการแข่งขันโดรนนะครับ แปรอักษรนี่เป็นแนวคิดของคนที่คลุกคลีกับวงการโดรน หรือเครื่องบินจำลองมาตลอด อาจจะเรียกได้ว่าตลอดชีวิตนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าแต่เด็กที่ยากจนเก็บเศษเหล็กขาย ทุกวันนี้แปลงเศษเหล็กเป็นอุตสาหกรรมการผลิตโดรนที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ เรื่องใหญ่ที่สุดที่อยากจะคุยวันนี้คือการสร้างปรากฏการณ์การแข่งขันโดรนแปรอักษร
ครับ
ครั้งแรกของโลกเลยนะครับ
ใช่ครับก็คือ
ครับ
อันนี้มันก็เกิดจากการที่เรามีความชอบนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้วชีวิตสมัยเด็กๆนั้นเราเป็นคนที่เรียกว่าหาตังค์ยากมากยากจนดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นนะครับแต่พอ
ครับ ครับ ยากจนเลยนะฮะ ครับ
เติบโตขึ้นมาประกอบธุรกิจโรงงานกระเป๋าแล้วก็หยุดจากการทำกระเป๋าค่อยๆศึกษาเรื่องอากาศยานหรือเรื่องเครื่องบินมาเรื่อยๆซึ่งผมชอบมาตั้งแต่สมัย
ใช่ ครับ ฮะ
เด็กๆแล้วครับ
โดรนแบบนี้นี่คือโดรนสำหรับแปรอักษรโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโดรนแปรอักษรนะครับที่เราใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าตั้งแต่ปี
ครับ
2554 เริ่มมี
ครับ
อากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กนะครับหลังจากที่มีการสู้รบกันในสมัยอดีตที่ทางอเมริกาใช้
ครับ
UAV นะครับในการถล่มแถบตะวันออกกลางใช่
โจมตีตั้งแต่อิรักและ สมัย
พอมันมีเรื่องอากาศยานไร้คนขับขึ้นมาที่ถล่มตะวันออกกลาง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นทางบริษัทอเมริกาสามารถสร้างโดรน
ครับ
ขึ้นด้วยจากโปรแกรมให้มันขึ้นมาพร้อมกันในจำนวนหลายร้อยลำ
โอ
เราก็มีความสนใจอยู่แล้ว
้ ได้ไอเดียเลย
ใช่คือจริงๆเราไม่ได้ไปมองว่าเขาทำแล้วเรามาทำตาม
ครับครับ
เราคิดด้วยว่าเอ๊ะทำไงดีที่จะคุมเป็นฝูงได้พยายามติดต่อเขาที่จะขอเรียนรู้ไม่บอกไม่สอน
โอ้ ไม่ใช่ง่ายอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของการใช้เงินที่มีมูลค่า
ครับ โอ้ ครับ
มากพอสมควรนะครับแต่เรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์
ครับ ครับ
ทำให้เราดูจากต่างประเทศว่าเขาพัฒนาซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมาได้ยังไงเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
ใช่ใช่ นั่นน่ะสิ
มันใช้เหมือนที่เรามีหมด
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญคือทำไงให้สิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันคุยกันเองได้
คุยกันเองได้
คุยกันเองได้มันก็คือ
<laughs> ครับ
ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรมเพื่อให้เกิดการเชื่อมกัน
ใช่ อ๋อ
นะครับพอมันเชื่อมกันได้ปุ๊บ
ครับ
มันทำงานได้นั่นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมสิ่งต่างๆได้จาก
อือฮึ ครับ
คลื่น สัญญาณหรือความถี่ต่างๆนะครับมันก็ต้องมาเขียนโปรแกรมเข้าไปอีก
ครับ เขียนโปรแกรมนี่อาจารย์เขียนเอง
เพื่อ ผมเนี่ยเรียนทางวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อ๋อ ครับ
นะเรียนมาได้2 ปีแต่นั่นก็ไม่ทำให้เราเก่งขึ้นหรอกสมัยนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์มันตัวเบ้อเร่อเลยผมทำโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาสอนมาทั่วประเทศมันทำให้ผมมีนักกีฬาเต็มไปหมดเพราะรู้จักสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับ
ครับครับ โอ้ ครับ
มาทั้งหมด16 ปีเด็กเหล่านั้นเติบโตมาจนกระทั่งจบ
ใช่
มหาวิทยาลัย
ครับ
พอจบมหาวิทยาลัยเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กเหล่านี้มีความสามารถในด้านคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆย้อนกลับมาช่วยผมทำงาน
อา ครับอืม อ๋อเห็นว่าบางคนเดี๋ยวนี้ปริญญาโทปริญญาเอกก็มีเรียนสาขานี้ด้วยนะ
ย้อน มีครับมีใช่ครับเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนมาสามารถทำได้แต่เด็กที่สามารถทำได้เนี่ยถ้าไม่มีคนส่งเสริมเขาหรือไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ย
อ๋อครับ ใช่ๆๆ ครับ
เขากลับไปทำงานอะไรที่มันไม่ได้ตรงกับสายเขาเขาก็เติบโตไม่ได้พอมาอยู่กับผมแล้วจากการพัฒนาเครื่องบินบังคับจากโฟม
อืม อา ครับ
กลายมาสู่โดรนมีการศึกษาตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสูงสุดและประสบความสำเร็จสามารถผลิตโครงสร้างเองและซอฟต์แวร์เองได้
อืม อา ครับ อา ครับ
นะครับและกลายมาเป็นโดรนแปรอักษรณปัจจุบันนี้เราได้ทำการบินถวายเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่
ครับ
10 ในวันครองราชย์หลังจากนั้นแล้วเราก็มองว่าอยากเห็นเยาวชนไทยเก่งอยากเห็นคนไทยมีความสามารถทั่วประเทศเลยทำโครงการร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ครับ ครับ โอ้ครับ
ได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติบวกกับทุนตัวเองนะครับได้เดินทางสอนเด็กทั่วประเทศเสียงดังไปถึงปตท.สผ.โดยบริษัท
ครับ
AI Robotic Venture ก็เลย
ครับ
มอบทุนให้ทำแต่ก่อนที่จะมอบทุนให้ทำเราก็หมดทุนตัวเองไป
โอ้
6-7 ล้านแล้ว
โอ้ครับ
จนกระทั่งประสบความสำเร็จเขาถึงมอบทุนให้เราทำเพราะเขารู้ว่าเราทำได้ก็เลยมอบทุนแต่หลังจากมอบทุนเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ต้อง อา ครับ
หมดแล้วก็หมดไป
อืมครับ
โครงการจะไปต่อมันต้องใช้ทุนต่อเราจะใช้ทุนส่วนตัวที่จะเดินทางสอนคนทั่วประเทศเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่เพราะผมดูจากประวัติอาจารย์งานอบรมส่วนใหญ่ฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงลงทุนขนาดนั้นครับ
ถ้าเราไม่ลงทุนแบบนี้เราจะได้บุคลากรที่เก่งได้อย่างไร
อืม ครับ
มันกลายเป็นอาชีพสำหรับบุตรหลานของเขาณปัจจุบันนี้และสร้างเครื่องบินขายในราคาถูกได้ด้วยแต่โดรนแปรอักษร
ครับ อาๆครับ
ผมนำมาสอนให้ฟรีโดยผมร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้ทุน
อา ครับ
นะครับให้ทุนและทำงานเรื่องของงานวิจัย
อือฮึ
ว่ามันจะเกิดการต่อยอดได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ก็เลยมีการจัดการแข่งขัน
ครับ
นะครับโดรนแปรอักษรระดับโลกที่อำเภอ
ครับ อา
แม่อายในโครงการร้อยใจรัก
ครับ ครับ
มีคนถามว่าทำไมถึงมาจัดที่นี่เนื่องด้วยผมมีความผูกพันกับที่โครงการนี้ด้วยการมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของโดรนเกษตร
นั่นน่ะสิครับ อ๋อครับ
แล้วก็มีการนำโดรนมาใช้ประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟป่าที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม ใช่ ครับ
ที่ต้องทำให้คนลดจากการที่จะโดนยาฆ่าแมลงด้วยการใส่หลังแบกแล้วพ่นไป
อา โอ
นะครับมันก็เอาโดรนเกษตรมาช่วยเหลือ
้ เป็นเด็กจากทั่วประเทศ
ครับ
เราจัดกันหลายรอบใช่ไหมกว่าจะมาถึงรอบสุดท้ายนี่ยังไง
ครับ เด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ทำโดรนแปรอักษรขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ย
อะฮะ
อายุ5 ขวบกับ11 ขวบ
โอ้
นะครับ
เป็นไปได้ยังไงครับอาจารย์
โอ้โหเราสอนแล้วเราให้จากใจที่เราต้องการจะให้
อืม โอ้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการให้ของเราเนี่ย
อือฮึ
บางทีมันมีคนบอกว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันไม่ง่ายนะมันยาก
ครับ นั่นน่ะสิใช่
ผมอยากให้เขาย้อนไปดูในอดีตของเขาที่เรียนมาแล้วมาดูปัจจุบันสิครับว่าปัจจุบันเนี้ยเด็กประถมยังรู้จักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรม
ครับ อาๆๆ
Scratch โปรแกรม Python สิ่งเหล่านี้มันมีเป็นบล็อกอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ ครับๆอือ
ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกชอบและอยาก
อืม
เดี๋ยวเขาก็ศึกษาเอง
ใช่
ต่อไปก็ต้องสอนให้รู้จักการสร้างโปรแกรมสร้างโปรแกรมเสร็จปุ๊บก็ต้องรู้จักสร้างโครงสร้างสร้างฮาร์ดแวร์มาบวกกับซอฟต์แวร์จะเกิดเป็นนวัตกรรมสูงสุดครับ
ๆครับ ใช่ อือฮึการประกวดครั้งเนี้ย
ครับ
เรากำหนดเนื้อหายังไง
วันนี้เราจะแข่งขันโดยออกโจทย์ให้เขาว่าซอฟต์พาวเวอร์ซึ่ง
อ๋อ ในรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ
ในรอบสุดท้ายซึ่งวันแรกเป็นเรื่องของวันปีใหม่
ครับ อา
นะครับ
ครับ
จนกระทั่งลงมาเหลือ คัดเหลือ 24 ทีม
จากทั้งหมดกี่ทีมนะครับ
จากทั้งหมดจริงๆแล้วเป็น100กว่าทีมแต่ที่ผ่านจากการที่เราคัดเลือกมาก็ประมาณ
โอ้โฮ ครับ
50 ทีมแต่ที่มารายงานก็อยู่ที่ประมาณ 40 ทีมครับ
อืม ครับ อ๋อ
นะครับก็เราแข่งขันกันจนกระทั่งตัดมาเหลือ 24 ทีม
ครับครับ
ในวันนี้คือวันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรกูลหรือในหลวงรัชกาลที่
ครับ
10 ของเราพร้อมกับเงินรางวัลรวมทั้งหมด
ใช่ครับ
500,000 กว่าบาท 12 ทีมที่จะเข้าชิงชัยในวันนี้ไปเขียนโจทย์ออกมาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
อา การแข่งขันครั้งเนี้ยมันต้องใช้เป็นหลักร้อยใช่ไหมครับ
จริงแล้วเรามีโดรนถึง1,000 ลำอยู่แล้วแต่เราใช้เป็นหลักร้อยแค่วันแรกเราใช้
โอ้โฮ
200 วันที่
ครับ
2 ใช้ 250 แต่วันนี้ใช้
อา
300 เพราะเราแข่งกันหลายทีม
นั่นน่ะสิ
ถ้าเราแข่งกันโดยใช้โดรน 800 ลำเลย
ครับ
ลงมาทีผมก็ต้องมาเปลี่ยนถ่าน 800 ก้อน
โอ
เวลาหายไปเท่าไหร่
้ใช่ๆๆๆ
2 อัพ ในเรื่องของ
ครับ
รูปภาพเข้าไป
อือฮึ
ผมก็จะต้องเสียเวลาเท่าไหร่
อา
นะเพราะนั้นเราก็เลยลดหลั่นเพื่อให้มันจบในเวลาที่ไม่นานมากนัก
ครับ
นะครับ แบ่งเป็น
อืมครับ
300 ลำนี่ขึ้นได้ วันนี้ 300 ลำขึ้น
อา ครับ
4 ทีม
อา
3 รอบ
อา
นะครับ เราก็มาดูว่า 4 ทีม 12 ทีมเนี่ย
ครับ
รวมแล้วจะใครเป็นผู้ชนะ
โดรนเนี่ยหมายถึงว่าทางโรงงานของอาจารย์พิสิทธิ์ผลิตเองด้วยนะ
ผลิตเองครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอุตสาหกรรมส่งออกหรือว่าผลิตเพื่อโดยเฉพาะกิจ
ไม่ครับผลิตโดรนเพื่
ครับ
อการศึกษาเพื่อเป็นสื่อการสอน
โอ้เหรอ อา
เพราะเราไม่มีโอกาสที่จะทำโดรนแล้วมาขายเลยคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนคนไทย
ครับ อือฮึ
แม้กระทั่งเราทำโดรนแปรอักษรได้ขนาดนี้
โอ้ ครับๆ
ก็ยังนำเข้าจากต่างประเทศมา เพื่อมาแย่งอาชีพคนไทยเลยครับผมก็เลยตัดสินใจงั้นสอนคนไทยให้เป็นทั้งประเทศเลยดีกว่า
ครับ
แล้วมาแข่งขันกัน
อืม <chuckles>
นักธุรกิจไทยที่รวยๆมีเยอะแยะ
ใช่
ลงทุนให้เด็กไทยเลยครับเขาจะได้มีงานทำ
อ๋ออา
แล้วเอาสิ่งที่คนไทยทำโดยท่านมีกำไรด้วย
ครับ อาๆ
มาแสดงโชว์ทั่วประเทศ ถ้าเกิดวันสำคัญสำคัญของประเทศ มันจะมีโดรนบินทุกจังหวัดเลย
โอ้น่าสนใจมากโรงงานของอาจารย์ผลิตเนี่ยนะครับ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เราทำเองหรือว่าต้องนำเข้าชิ้นส่วนอะไรยังไง
95% ที่เราทำเอง
เหรอครับ
ครับ
มีอะไรที่ต้องนำเข้าเนี่ย
มอเตอร์ครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับมอเตอร์
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ตัวที่
ครับ
ลิงก์กับสัญญาณดาวเทียม ผมผลิตได้หมดเลยครับเนี่ยผลิตนี่ก็ผลิตเองนี่บอร์ดก็กัดเองไม่งั้นผมจะใส่ชื่อผมได้ยังไง
อ๋อเหรอ <chuckles>
นะครับ แล้วดู
RCSA นะครับเนี่ย
นะครับดูผมไปเปื่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ นะครับ
เนี่ยโมก็เปิดขึ้นเอง แล้วดูจากของต่างประเทศเขาเป็นแบตที่แพ็คลงมาของผมต้องมานั่งเสียบอะครับ
ครับ อืม
เพราะเราไม่มีโรงงานผลิตแบตที่เป็นแพ็คแบบนั้น
อ๋อใช่ ตอนนี้คือทางแบตเตอรี่เรายังต้องนำเข้าไหมครับแบตเตอรี่
ยังต้องนำเข้าครับ เพราะว่าบ้านเราไม่มีใครทำแบตเตอรี่ได้
อ๋อ โอ้
มหาวิทยาลัยไหนหรือใครที่คุยไว้ทำได้น่ะมาบอกเลยครับ
อือฮึ ครับ
ผมจะสนับสนุนเลย
<chuckles>
ผมสั่ง 50,000 ก้อนก็ได้
โอ
นะครั้บ แต่ขอแบ่งจ่ายนะ
อือ
เพราะเราหาเงินเราก็ต้องหาเงินด้วย
<chuckles>
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครทำได้หรอกครับเลยอยากจะฝากบอกนักวิจัยไทยในส่วนเรื่องนี้ด้วยครับว่า
อ๋อครับ อืมๆ น่าสนใจมากครับ
ทำให้ทำจริงๆนะครับ ผมรอใช้อยู่
อือฮึๆ อ๋อครับแล้วต้นทุนเบ็ดเสร็จ
ตัวหนึ่งต้นทุน 45,000 บาท
ยังแพงอยู่ไหม
แต่ถ้าต่างประเทศ 110,000 นะครับ
โอ้เหรอ
แล้วจะเขียนแผนเขียนแบบต่างๆเนี่ยต้องส่งให้เขาเขียน เขาคิดอีกแบบละ
โอ้โฮ
10,000 ถึง 20,000 บาทในอดีต ปัจจุบันน่าจะเหลือประมาณ 10,000แหละครับแต่ก่อนนี่คิดถึงแบบละ
ครับ
20,000 เลย
โอ้โฮเป็น
ถ้าต้องการขึ้น 10 แบบในเวลา
ครับ
10 นาทีก็เล่นไปเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
200,000 ละ
ถ้าคนไทยอะอยากจะซื้ออยากมันเรามีจำหน่ายไหมครับยังไง
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เราไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าซื้อไปลำเดียวมันทำไม่ได้
อา ใช่
เพราะมันเป็นโดรนที่เราสร้างมาเพื่อควบคุมให้ขึ้น
แปรอักษรเนาะจะเยอะ
ในจำนวนหลายๆร้อยลำแต่ถ้าจะซื้อโดรนแล้วมาบินส่วนตัวมันมีเยอะแยะไปถูกๆก็มี
อ๋อครับ อ๋อ
นะครับแต่อันนั้นมันคือโดรนที่ใช้เฉพาะกิจใช้เล่นใช้ถ่ายภาพ
ครับ
นะครับและโดรนถ่ายภาพแต่ก่อนน่ะ
อืม
จากราคา 3-4 หมื่นตอนนี้เล่นเป็น 200,000 กว่าแล้ว
ใช่ๆๆ
เพราะอะไรถ้าเรายังขืนเป็นผู้บริโภคอยู่เนี่ย
อือฮึ
นะครับเราก็ยังต้องซื้อ
ครับ
การที่เราต้องซื้อหมายเราถูกบังคับแล้วเขาจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้
อาจารย์คิดจะผลิตโดรนประเภทนั้นไหมครับถ่ายรูปถ่ายอะไรพวกนี้
จริงๆเราผลิตได้อยู่แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้
อา ครับ
สิ่งที่ผมจะผลิตเนี่ยถามว่าคนไทยจะใช้ไหม
อืม
ถ้าผลิตแล้วคนไทยไม่ใช้ผมจะผลิตไปทำไมแล้วก็เงินที่ผมจะไป
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ใช่
ลงทุนเพื่อการผลิตแล้วไม่มีใครใช้เนี่ยผมเอาไปสอนเด็กดีกว่าเอาไปให้เด็กเอากลายเป็นว่าผมไปซื้อเบ็ดให้เด็กดีกว่าเพราะผมให้ปลาไปแล้ว
โอ้จริงๆใช่ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
กับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อาจารย์ยังมีความเชื่อมั่นว่า ของอาจารย์เองลูกศิษย์อาจารย์เองคนไทยไม่แพ้ใครแน่นอน
ไม่แพ้เขา ไม่แพ้ใครครับไอ้คนไทย้ไม่แพ้ชาติใดในโลกมันเรื่องจริงแต่คนไทยจะไปไม่ได้เพราะคนไทยด้วยกันเองถ้าไม่ส่งเสริมคนไทย
โอ ครับ อ๋อ แล้วกิจกรรมอย่างนี้อาจารย์คิดว่าจะมีการแข่งขันทุกปีไหมครับ
เราตั้งใจนะครับและอยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้กับ
อือฮึ
คนไทยทั่วประเทศโดยเฉพาะสิ่งที่สมาคมมอบและสอนให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับมาดูนะครับเราสอนให้จริงๆแล้วท่านทำได้จริงๆท่านไม่ต้องกลัวหรอกว่าสอนแล้วจะมาค้าขายไม่ได้ค้าขาย
อืม แล้วคนที่จะมาหาความรู้จากอาจารย์ทำได้ยังไงวิธีไหน
คือแนวทางส่งเสริมมันมีอยู่แล้วขาดแต่กำลังทรัพย์ที่จะทำให้ได้
ครับ ครับ
เรียนรู้กันทั้งประเทศแค่นั้นเองนะครับอย่างโปรแกรมอย่างเงี้ยโปรแกรม
ครับ
Blender
อ้อ
เป็นโปรแกรม Blender ที่ทุกคนเรียนรู้ได้อะ
อ๋อใช่
แต่มีใครบอกไหมว่ามันสามารถหาตังค์ได้เยอะเนี่ย
ตลอดเวลาที่อาจารย์ให้มาเนี่ย22 ปีเนี่ยคิดว่าจำนวนนักเรียนที่มาอบรม
เป็นแสนคน
เป็นแสนคนเลยเหรอ
ครับแต่เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะเติบโตไม่ได้
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสำคัญเด็กจะได้โอกาสหรือจะด้อยโอกาสมันก็อยู่ที่
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่แหละครับ
ติดต่อศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์ได้ยังไงผ่านช่องทางไหน
ก็ติดตามไปที่เพจของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุครับ
อ๋อครับ
หรือ RCSA เราไม่ใช่สมาคมโดรนนะครับกิจกรรมของเราสอนให้ฟรี
ใช่ๆฟรีด้วยนะครับ
นะครับสอนให้ฟรีไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับแต่ถ้ามีใครให้ไปสอนเฉพาะ
อา
คุณก็ดูเอาว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไร